ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้คนอ่านเรามาอยู่ในแอปของ Cat EM นะคนอ่านวันนี้ผมจะพามาถอนเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet นะคนแอปนี้สามารถหาเงินเข้ากับ True Money Wallet ได้ฟรีนะคนเดี๋ยวผมจะพาไปถอนเลยแล้วกันนะคนใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะคนใครที่ถอนไม่เป็นนะคน นี่เลยนะคนให้มาตรงนี้นะคนหนึ่งทีเนาะกดเข้าไปนะคนปุ๊บ มันจะมีของ PayPal นะคนแล้วก็True Money Wallet นั่นเองนะคนแต่ว่าผมจะเลือกถอนไป True Money Wallet นะคน True Money Wallet นะคนจะมี 20 บาทนะคน4,000 คะแนนนะคนแล้วก็ 40 บาทนะคน 8,000 คะแนนแล้วก็ 80 บาทก็คือ 16,000 คะแนนนั่นเองนะคนแต่ว่า 20 บาทไม่สามารถถอนเงินได้นะคนเราต้องถอน 40 บาทขึ้นไปนะคนสำหรับแอปนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปถอนเงินเลยแล้วกันนะคนให้กดเข้าไปตรงนี้หนึ่งที่นะคนกดเข้าไปเนาะแล้วก็มากดด้านล่างนะคนตรงนี้ ปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะคนใครนะคนที่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนผมนะคนก็ ตรงนี้จะให้ใส่ชื่อนะคนชื่อของเราคนชื่อจริงเนาะตรงนี้ก็เป็นเบอร์ True Money Wallet นะคนตรงนี้จะเป็นอีเมลนั่นเองนะคนเพื่อถอนเงินเนาะ บางคนก็จะเป็นภาษาไทยเลยเนาะแต่ว่าของผมเป็นภาษาอังกฤษเนาะประมาณนี้เนาะเราก็ทำการกรอกเข้าไปนะคนตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ขอทำการกรอกแป๊บเดียวนะคนโอเค โอเคนะคน เมื่อเราทำการกรอกเสร็จแล้วนะคนก็ให้กดถอนตรงนี้ได้เลยนะคนนี่ตรงนี้นะคนให้กดถอนเข้าไปนะคนปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้นะคนนี่กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ ถอนเงินนะคน สำเร็จนะคนตอนนี้ยอดเงินของผมเหลือแค่4 บาทนะคนก็มาดูประวัติได้นะคนตรงนี้สามารถกดดูที่ประวัติได้นะคนนี่เลย40 บาทนะคนตรงนี้จะ ใช้เวลาการถอนนะคนก็คือ1วันถึง7วันนั่นเองนะคนประมาณนี้เนาะสำหรับแอปนี้นะคนถอนเงินได้จริง 100% นะคนแอปนี้สามารถถอนเงินได้จริงนะคนต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าก็มีเพื่อนของผมนะคนถอนเงินออกไปแล้วนะคนมันเข้าแค่วันเดียวนะคนประมาณนี้แต่ว่าในแอปเขาจะบอกว่า1วันถึง7วัน ประมาณนี้นะคน โอเคนะคน สำหรับการถอนก็ถอนออกไปแล้วนะคนแล้วก็20 บาทก็จะหายไปนะคนนี่ก็จะมี40 80 400นะคนประมาณนี้เลยทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะคนแอปนี้เป็นแอปฟรีนะคนจาก Google Play Store เนาะ ประมาณนี้เลยนะคนแอปนี้จะเป็นการดาวน์โหลดเกมนะทุกคนนี่เลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ โอเคนี่เลย แล้วก็สามารถมาเช็คอินได้นะคนนี่มันจะมีคำว่าเช็คอินอยู่เนาะนี่ตรงนี้นะคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ ผมยังไม่ทำการเช็คอินเลยตั้งแต่เมื่อเช้านะคนนี่เลยแล้วก็เช็คอินไปนะคนวันที่6แล้วของผมก็นี่เลยก็รับมาอีก10 coin นะคนประมาณนี้นะ เพื่อไปสะสมคะแนนนะคน มันก็จะเด้ง coin ขึ้นมานั่นเองนะคนแอปนี้จะเป็นการดาวน์โหลดเกมไปเล่นนะคนแล้วก็ทำภารกิจเนาะประมาณนี้เลยหรือใครนะคนที่อยากจะเอาแอปนี้ไปเชิญเพื่อนก็สามารถเอาไปเชิญได้นะคนนี่เลย ให้มาตรงนี้นะคน กดเข้าไปหนึ่งที่นะคนนี่เลย ตรงนี้นะคนถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนนะคนก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคนนี่เลยเนาะตรงนี้นะคนก็สามารถเอาลิงก์เราไปแชร์ที่เฟซที่ไลน์ก็ได้นะคนประมาณนี้เนาะฟังก์ชันที่3นะคนตรงนี้มันจะ เป็นการทำภารกิจนะคนแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคนนี่เลย หลักๆนะคนจะมีการดู วิดีโอนะคนแล้วก็การดาวน์โหลดเกมไปเล่นนะคนเพื่อสะสมคะแนนเพื่อไปถอนเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะคน ถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นนะคนแอปนี้ได้จริงนะคนเท่าที่ผมไปดูแล้วนะคนได้จริงแน่นอนนะคนเพราะว่าเพื่อนของผมนะคนมันได้เงินเมื่อวานนะคนมันถอนไปอยู่ที่400นะคนเพราะว่ามันถอน40บาทแล้วมันถอน400เลยนะคนประมาณนี้เนาะนี่ ตรงนี้นะคนมันก็จะปรับนะคนจาก20บาทตรงนี้มันหายไปเป็น400แล้วนะคนเมื่อวานมันถอนไป400นะคนเพื่อนผมเนาะมันก็เข้านะคนเข้าปกติเลยเนาะแต่ก็มันใช้คะแนนน้อยด้วยนะคนนี่เลยคือ 8,000 คะแนนนะคนแล้วก็ 16,000 คะแนนแล้วก็ 80,000 คะแนนนั่นเองเนาะประมาณนี้เลย โอเคนะคน สำหรับใครนะคนที่อยากจะเอาแอปนี้ไปเล่นนะคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.